ถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วนะครับ
ครับ เราเข็นไปทั้งรถเลยดีไหมครับพี่โอ๊คครับ
<laughs> เราจะกินกันนะเนี่ยเอาคุ้มเลยใช่ไหมครับ
ครับ เอาให้คุ้มครับ
ที่มันต้อง ครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการช่วงที่ 3 ของDr.Smithแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องพักผ่อนนะ
ครับผม แหม
หลังจากที่บริจาคเลือดแล้วนะครับ
รอมานานครับพี่โอ๊คครับ
รู้สึกไหมว่าขนมหลังจากที่บริจาคเลือดแล้วเนี่ยนะมันอร่อยผิดปกติ
ผมจำได้ moment เดียว การบริจาคเลือดก็คือหลังจากบริจาคเสร็จนี่แหละครับเราจะได้กินฟรีครับผม
เนาะ เนาะ จริงครับแล้วพี่โอ๊คจะรู้สึกว่ามันเหมือนเราได้ทำดีมาแล้วเนาะแล้วก็มาพักผ่อนด้วยนะครับเขาก็เตรียมพร้อมห้องพักผ่อนก็สบายๆแบบนี้ล่ะ
ใช่ใช่ครับ ครับ บาย
ในช่วงนี้นะครับออนไลน์คลินิกเราก็เป็นการเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านแล้วล่ะนะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับเราเปิดรับกันระหว่างถ่ายทำเลยนะครับในวันนี้ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับการบริจาคเลือดการเสียเลือดนะครับรวมถึงสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเลือดของคนเรานี่แหละนะครับเดี๋ยวมาดูคำถามกันดีกว่าครับ
ครับ อืม อืมครับ ครับ ครับผม
วันนี้เราคุยกันถึงเรื่องการบริจาคเลือดแล้วก็การทดแทนใช่ไหมครับบำรุงเลือดเรากลับมานะครับน้องคนนี้ถามมาเลยครับว่าอาหารประเภทไหนที่ช่วยบำรุงเลือดได้บ้างเผื่อคิดว่ามีอะไรบ้างแน่ๆอันเนี้ย
อืม ครับ อืม นอก อันนี้ก็คือเป็นเหมือนธาตุเหล็ก
ใช่ครับถูกต้อง
ใช่ไหมฮะจะเรียกว่าเป็นยาเสริมเลือดก็ได้เอาพูดง่ายๆแต่ว่าพวกอาหารธรรมชาตินี่มันมีอะไรที่ช่วยได้อีกบ้างไหมพี่โอ๊ค
ใช่ครับ ครับนอกจากยาเม็ดแบบนี้แล้วนะครับอาหารตามธรรมชาติเนี่ยก็มีธาตุเหล็กได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
รวมไปถึงวิตามินนะครับที่มีส่วนอย่างมากในการสร้างเม็ดเลือดก็คือวิตามิน B12
อื
นะครับง่ายๆเลยนะครับธาตุเหล็กก็จะเจอในพวกเนื้อสัตว์นะครับตับนะครับแล้วก็ผักใบเขียวถ้าเราทานผักใบเขียวนี่ก็ช่วยได้เหมือนกัน
ม ครับ อืม อ๋อ
นะ
โอเค
ส่วนวิตามิน B12 นะครับอันนี้ก็จะเจอมากในอาหารทะเลเนื้อสัตว์นะครับเนยแข็งนะครับอันนี้เราก็สามารถรับประทานได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
ครับ อืม ก็ดูหาไม่ยากนะฮะดูหาไม่ยากนะครับอืม
นะครับ ใช่ครับ ลองเน้นให้รับประทานให้เพียงพอ
ครับ
เคลียร์ไป 1คำถามนะครับ
โอเค โอเคครับ
มาคำถามที่2กันดีกว่านะครับ
ครับอ๋อนี่ไงพี่โอ๊คปอคิดถึงจังอ๋ออันนี้ไม่ใช่คำถามใช่ไหม
<laughs> อะไรเนี่ย ไม่ใช่ครับโอ้โหแซวเลยนะ
อ๋อครับโทษครับ ครับผม
เดี๋ยวขโมยขนมเลย
ครับ <chuckles>
คำถามนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนก็สงสัยนะคุณผู้ชมหลายคนก็สงสัยเลือดมีหมดอายุไหมสามารถเก็บไว้ได้นานเท่าไหร่
เออเลือดบูด
<laughs> รู้สึกไหม จริงนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับมันเสียได้นะครับมันเสียได้นะครับการเก็บเลือดเนี่ยนะครับจะเก็บได้ประมาณ
ครับ อ้าวมันบูดได้เหรอฮะ
30-40 วันแล้วแต่ชนิดของถุงการเก็บเลือด
โอ้ไม่ยาวนะพี่โอ๊ค
นะครับ ใช่แป๊บเดียวเท่านั้นเองและหลังจากนั้นเนี่ยเขาต้องรีบเอาไปปั่นแยก
ครับ อื
ไปทำเป็น
ม
น้ำเลือดไปทำเป็นเกล็ดเลือดหรือว่าเม็ดเลือดแดงซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเก็บได้นานกว่าแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับความต้องการเลือดมีตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเก็บไว้ไม่ทันจะบูดหรอกนะครับต้องใช้ตลอดเลยทีเดียวการบริจาคเลือดถึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย
อืม ครับ ครับ อืมอืม อ๋อ ครับ
นะครับ
อืม
เผือกครับวันนี้เป็นไงครับเข้ามาที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติเลยนะรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้โฮ ครับครับ ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่าเราลืมในความรู้สึกบริจาคเลือดมานานแล้วเหมือนกันเป็น10ปีแล้วแล้วก็คิดว่าเอ๊ะบริจาคเสร็จแล้วเดี๋ยววูบหรือเปล่าเพราะว่าเรานอนดึกบ้างอะไรบ้างแล้วแก่แล้วด้วย
ครับ อืม โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอก
<laughs> เดินเดินแล้วจะล้มทิ่มลงไปหรือเปล่าแต่ว่าปรากฏว่าพอมาบริจาคจริงๆก็มันไม่น่ากลัวเลยอย่างที่คิดครับเพราะว่าไอ้ตอนที่เขาเจาะเราเนี่ยก็รู้สึกนิดเดียวเท่านั้นแป๊บเดียวแล้วหลังจากนั้นไม่รู้สึกอะไรแล้วแล้วก็แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วก็
อา ใช่นะครับ อืม ครับ
ดีใจที่เลือดของเรามันจะได้ไปช่วยเหลือคนอื่นๆที่เขาต้องการอีกเยอะเลยครับ
วันนี้ขอขอบคุณเผือกมากเลยนะครับ
อ๋อขอบคุณครับพี่โอ๊คขอบคุณครับขอบคุณครับ
และที่สำคัญที่สุดนะครับขอขอบพระคุณนะครับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะครับที่เอื้อเฟื้อให้เรามาถ่ายทำในวันนี้
ครับผม
นะครับติดตามชมสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพได้ใหม่ทุกวันจันทร์เกือบๆ 5 โมงเย็นนะครับอย่าลืมนะครับคุณมีนัดกับDr.Smithครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ